สวัสดีค่ะเด็กๆ เมื่อคืนนี้นะ ที่บ้านคุณครูนะมีเหตุการณ์ฝนตกหนักมากๆเลย แล้วพอมันฝนมันหยุดตกนะเด็กๆ มันก็มีเสียงสัตว์ชนิดหนึ่ง มันร้องดัง โอบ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  ตัวอะไรคะเด็กๆ เออมันคือกบใช่ไหมเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นกบไหมลูก รูปร่างหน้าตามันเป็นยังไง โอ้โห ยังไม่เคยเห็น อ้าว มันมีอีกตัวหนึ่งนะ มีเสียงอย่างนี้เด็กๆ อึงอ่างอึงอ่าง ตัวอะไรคะ อึงอ่าง โอ้โห จริงด้วยจริงด้วย แล้วมันยังมีตัวอะไรอีกตัวหนึ่งนะ คางอะไรนะ คางอะไรนะเด็ก คางคกอ่าเจ้ากบ เจ้าอึงอ่าง เจ้าคางคกเนี่ย เขาเนี่ยจะชอบมากเลยนะ เวลาฝนตกจะส่งเสียงร้องกันดังมากเลย เพราะอะไรรู้ไหม เขาบอกว่ามันจะหาคู่ มันจะแต่งงานกัน อ้าว ทีเนี้ย เจ้ากบเนี่ยนะ เขาเป็นสัตว์ที่เกิดในฤดูฝน วันนี้เราจะมาคุยกันเฉพาะเรื่องเจ้ากบเลยนะ เจ้าอึ่งอ่างกับเจ้าคางคกเนี่ย เก็บไว้ก่อน เอาเรื่องกบก่อน เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่ากบเนี่ย มันชอบหน้าฝนเพราะอะไร ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมาคุยเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาของเจ้ากบ เด็กๆเคยเห็นกบไหมลูกอ้าวถ้าไม่เคยเห็นดูในรูปนี้นะ ดูซิว่าเจ้ากบเนี่ยเขารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง มีตากี่ตาคะ มีตาสองตา มีปากหนึ่งปากเหมือนเราเลย แล้วก็มีขา ขาของเขามีทั้งหมดสี่ขานะลูกนะ แล้วขาหน้ากับขาหลังให้เด็กสังเกตสิ ขาหน้ามันเป็นยังไงนะ แล้วขาหลังมันเหมือนขาหน้าไหม อ๋อไม่เหมือน ขาหน้ามันมีสองขา ขาหลังมีสองขา ขาหน้า อย่าสั้นกว่าขาหลังเห็นไหมคะ เอ๊ะ นอกจากสิ่งที่คุณครูพูดมาแล้วเนี่ย รูปร่างหน้าตาของเจ้ากบในความคิดของเด็กๆ เป็นยังไงอีกนะ และเด็กรู้หรือเปล่าคะ ก่อนที่มันจะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ แต่ก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีรูปร่างหน้าตาเป็นกบอย่างนี้นะ อ้าว ตอนมันเล็กๆเนี่ยนะ มันก็ออกมา มันเกิดจากไข่เนี่ยลูก เจ้ากบตัวใหญ่เนี่ยนะ เขาก็จะไปไข่ไว้ในหนองน้ำ เวลาที่ฝนมันตกๆเนี่ย เป็นฤดูฝนเนี่ย เจ้ากบเนี่ยเขาก็จะไปไข่ไว้ที่หนองน้ำ ไอเด็กดูไข่กบสิลูก เป็นกลมๆใสๆแบบนี้เนาะ เอาไปไข่ไว้ในหนองน้ำเลย วันเวลาผ่านไป เจ้ากบเนี่ยก็จะออกมาจากไข่ เวลาที่เขาออกมาจากไข่เนี่ยนะเขาไม่ได้กลายเป็นกบนะเด็กๆเขาจะมีหัวโตๆมีหางยาวๆเขาเรียกว่าลูกอ๊อด เด็กๆเคยเห็นลูกอ๊อดไหมคะนั่นแหละก็คือกบตัวเล็กๆนั่นแหละคือเจ้ากบตอนเป็นเด็กนั่นเองโอ้แล้วเขากลายเป็นกบได้ยังไงนะ พอเจ้าลูกอ๊อดเวลาผ่านไปเจ้าลูกอ๊อดก็ค่อยๆโตใช่ไหมพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มมีขาออกมาเด็กๆมีขางอกออกมาแล้วก็หางยาวๆของเจ้าลูกอ๊อดเนี่ยนะก็จะหดเข้าไป อ้าวพอหางของมันหดเข้าไปหมดแล้วมันก็จะกลายเป็นเจ้ากบตัวเล็ก แล้วก็กินแมลงจนกระทั่งกลายเป็นกบตัวใหญ่แบบในรูปนี้เลยค่ะ อ้าวจาก ที่เราดูเรื่องการเจริญเติบโตของเจ้ากบมาเนี่ยนะ เราสามารถบอกได้ว่าเจ้ากบเนี่ยเขาเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำครึ่งชีวิตของเขาครึ่งหนึ่งอยู่บนบกอีกครึ่งหนึ่งก็อยู่ในน้ำเห็นไหมลูกตอนเขาเล็กๆนะเขาอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำมาเรื่อยๆเลยจนกระทั่งเขาโตขึ้นเนี่ยเขาก็มาอยู่บนบกก็ได้ส่วนใหญ่เขาอยู่บนบกนะแล้วก็อยู่ในน้ำได้เด็กๆดูสินี่แหละคือวงจรชีวิตของเจ้ากบนะมาทบทวนกันหน่อยตอนแรกเจ้ากบตัวใหญ่นี้ก็คลอดก็ออกไข่เนาะไม่ใช่คลอดนะออกไข่มา พอออกจากไข่มากลายเป็นอะไรคะลูก กลายเป็นลูกอ๊อดแล้วจากลูกอ๊อดกลายเป็นอะไรคะ อ้าวหางหดเข้าไปมีขางอกมากลายเป็นเจ้าอะไรลูก เจ้ากบอ่าเห็นไหมครึ่งหนึ่งของเขาเนี่ยอยู่ในน้ำอีกครึ่งหนึ่งขึ้นมาอยู่บนบกเนี่ยเขาเรียกว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะ ทีเนี้ยเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเจ้ากบเขาถึงชอบหน้าฝนเพราะมันเป็นหน้าที่เป็นฤดูที่เขาจะได้มีลูกของเขาไงเด็กๆ ทีเนี้ยตอนเด็กๆนะคุณครูนะเคยคุณครูชอบไปเดินอยู่ที่ตามหนองน้ำหรือตามบ่อน้ำที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ย เขาซื้อมาไว้เลี้ยงบัวนะเด็กๆแล้วคุณครูก็จะเห็นลูกอ๊อดคุณครูก็ชอบไปจับลูกอ๊อดมาเล่น เอาลูกอ๊อดเนี่ยนะมาใส่ในขวด เอาน้ำใส่แล้วลูกอ๊อดใส่ในขวดไว้แล้วก็สังเกตดูว่า เจ้าลูกอ๊อดเนี่ยจะมีขางอกออกมาเมื่อไหร่ เด็กๆลองทำดูก็ได้นะลูกพอมันมีขางอกปุ๊บเด็กๆก็เอาไปปล่อยตามหนองน้ำมันก็จะได้เป็นกบต่อไปเนาะแล้วเอามาเลี้ยงแล้วก็ดูว่ามันโตได้ยังไงนะคะเอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าเจ้ากบเนี่ยเขากินอะไรเป็นอาหาร อ๋อเจ้ากบเขากินแมลงเขามีลิ้นยาวๆนะ ปุ๊บกินแมลงเลยเด็กๆโอ้โห Amazing มากเลยคุณครูชอบลิ้นมันมากเลยเพราะลิ้นมันจะเหนียวแล้วก็ยาวยืดได้แล้วก็หดได้ด้วยเนาะโอ้โหลิ้นเราก็ทำไม่ได้นะเราทำได้ไหมลิ้นเรา ยืดออกมายาวๆแล้วก็กินแมลงเข้าไปได้ไหมโอ้ยไม่ได้เนาะเอ๋ยเจ้าสัตว์กบเนี่ยนะมันก็เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะคะเด็กๆทีเนี้ยเด็กๆลองสังเกตดูนะหน้าฝนเนี่ยนอกจากมีกบอึ่งอ่างคางคกแล้วเนี่ยมันยังมีสัตว์อะไรบ้างอีกนะที่มันชอบฤดูฝนมากๆเลยอ่ะเด็กๆลองสังเกตดูนะลูกนะที่บ้านนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ